ยกขาก่อนยกขาก่อน
ค่ะได้เข้าฉายแล้วนะคะ สิบเก้า นี้ค่ะฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ
ซิ่งสมชื่อไหมคะ
ซิ่งมากคืออ่าวันนี้ จะได้ดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้รู้กันค่ะ คือเต็มที่มากเรื่องนี้แล้วก็ คือเอาจริงตอนนั้นอะเบลอะถ่ายละครสองเรื่อง แล้วก็หนังเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องคือ คือเบลแบบพยายามหาคิวให้ได้จริงๆ เพราะเบลอะอยากเล่น แล้วแบบมีนักแสดงแบบแก๊งตอนแรกก็รู้แต่ว่ามีแก๊งนาคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเออส่งทรีทเมนต์ส่งเรื่องย่อมาแบบไม่เล่นไม่ได้คำนี้เลยจริงๆนะเออแล้วนี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องแรกที่เบลรับบทนำในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
มันมีหลุดบ้างมาเพราะแต่ละคนเขาก็ต้องเล่นนอกบทกันทุกคนเลย
คือก็มีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันไม่ซีเรียส หลุดในฉากนั่นแหละ แล้วเขาก็ใช้อย่างนั้นนะคะ ใช่
รับกับกับมุกที่พี่ๆเขาส่งมายังไง
คือพี่ๆเขาซ้อมกันก่อน เห็นแบบนี้นะคะ คือเขาต้องซ้อมให้มันโบ๊ะบ้านึกออกไหมก็แบบเขาจะนั่งล้อมวงกันเลยนะคะ ก็มีแบบพี่ยอดก็คือโปรดิวเซอร์แล้วก็พัฒนาบทด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่ตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งล้อมวงกันแล้วก็ลองโบ๊ะบ้ายังโบ๊ะบ้ายัง แล้วเขาจะฟังแบบ ถ้ายังไม่สนุกอ่ะ เปลี่ยน แก้บทเยอะมาก ระหว่างถ่ายหน้าเซตค่ะ
เราช่วยออกแบบมุกไหมคะ
ก็มี
มี
กราบสวัสดีเขียดผู้มีแก
อ่า อันนี้อันนี้มุกของเราเลย
แล้วฉากนี้ก็ตลกมากด้วยเอาจริงแบบสนุกทุกฉากเลยอ่ะ ฉากที่แบบเล็กๆ น้อยๆอ่ะก็ยังสนุกเลยค่ะ
มันหลุดฉากไปเยอะไหมคะระหว่างเราเอง
ก็ของเบลจะขำหลังจากหลังจากหลังจาก cut อ๋อแบบขำตัวเองทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโธเบลล่า
อยู่กับคนกับควายเป็นยังไงคะ
ก็ดีค่ะ ก็ไปถ่ายกันแบบธรรมชาติธรรมชาติทุ่งนาเออไม่มีตึกเลย
เรียกว่าไม่กลัวเลยแบบความเป็นซุปตาของเราที่มีอยู่
ก็ต้องเต็มที่อ่ะเบลอยากให้คนสัมผัสจริง ๆ แล้วก็เบลอยากเต็มที่กับหนังเออบทนำเรื่องแรกของเบลด้วย
เออ
พอเราเต็มที่รู้สึกไงบ้างที่แบบรอลุ้นไหมควรจะติดตาม
รอลุ้นค่ะรอลุ้นแล้วก็ยังไม่ได้ดูค่ะได้ดูความทุกคน
ค่ะ
ก็เลยลุ้นเป็นพิเศษค่ะ
เรื่องรายได้มันก็ด้วยสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
เบลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแค่แบบว่าเอ้ยเต็มที่แล้วถ้าคนที่คนที่สะดวกมาดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบอยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะแล้วก็เอิ่มทำเต็มที่มากจริง
มันเป็นเพราะว่าเบลทำแบบเรตติ้งสูงละครก็เรตติ้งสูงอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยแบบ
ตามไป
เออคาดหวัง
ๆไม่หรอก โอ้ยแต่ได้ก็ดีอะ
เออ
ได้ก็ดีค่ะ
มีไปบน
เออมีบนไหมคะ
ไปบน
ส่วนมากมาบนกันนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีแบบจริงจังแต่ว่าคิดในใจ อธิษฐานในใจ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปสวดมนต์เลยนะ
เออ
เออ
แสดงว่าก็อธิษฐานในใจว่าถ้าถึงร้อยล้านก็มีเตรียมแก้บนไว้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่แบบขอเลย
เริ่มแล้ว
เออเริ่มแล้ว
ค่ะ เออพี่เวียว่าไงบ้างคะเราเห็นที่ทรง teaser อะไร
เออเพราะว่าเพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาเขาก็เล่น
เขาก็เล่นแบบ
ทุ่งนา
แนวแนวแนวนี้
ค่ะ บอกว่า ซี จี สวยค่ะ
ไม่ชม ซี จี หรอ
ชมจระเข้
ซี จี เขาสวยดีเนาะ
แล้ว
ข้ามหนูไปเลย
แล้วเขาไม่เห็นเราใน
เออสมบุกสมบัน
ไม่รู้ว่าเบลไม่รู้ว่าเขาเก็บอาการหรือเปล่าแต่ว่าช่วงนั้นเบลทำงานเยอะแล้วคือถ่ายถึงปีใหม่เลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
แล้วก็คือแก๊งแบบพี่ๆนะนะเขาก็เคลียร์คิวมาคือช่วงปีใหม่ก็งานเยอะใช่ป่ะคะก็แบบทำงานกลางคืนแล้วก็มาถ่ายที่กองถึงหกโมงเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็ run ต่ออย่างเงี้ยถึงบางทีหกโมงเย็นบางทีถึงสี่ทุ่มค่ะ คือทุกคนแบบเต็มที่จริงๆอะ
เจ็บตัวอะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
เกือบทุกวัน จริง ๆ ค่ะ บางทีก็เป็นที่ตัวเองเนี่ยแหละ ยิงธนูก็มือแหกแล้วอะเอาจริงแบบแล้วก็เออลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสถานที่จริงหมดใช่ค่ะ
มันมีสิ่งที่เรากลัวบ้างไหมอะเบลกับเรื่องนี้
คือตอนแรกเบลกังวลเรื่องการถ่ายใต้น้ำแต่ปรากฏว่ามัน flow มาก
เออ เราไปฝึกหรือไงฮะ
อันนี้ก่อนเรียน
อ่า
อ่าแล้วก็ลงไปถ่ายจริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จะชวนพี่เวียมาดูไหมคะ
ชวนค่ะ
วัน
ไม่รู้ว่าจะมา
วันนี้เขามาหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะ
แต่ชวนแล้ว
ก็คือเก็บบัตรเอาไว้ให้แต่ว่าไม่รู้จริงๆ
หรือว่าต้องให้ไปเหมาโรงรอบหน้าด้วย
เบลเหมาโรงกับแฟนคลับแล้ว
เอ้ย
แต่ไม่ได้เหมาโรงกับแฟนตัวจริงเนาะ
ไปมาดูด้วยกันไหมคะ
หรือว่า
ไปแล้ว
หรือว่าต่างคนต่างเหมาไง
แฟนมีเหรอ
เบล
มีเซอร์ไพรส์เยอะมากด้วยนะคะสำหรับอีเรียมซิ่งค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์ไทยน่ารักน่ารักค่ะ ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ เข้าฉาย สิบเก้า ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ